สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 27 แล้วนะครับ เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็ลองเปลี่ยนหมายใหม่ครับทุกคนพิกัดใหม่ครับ วันนี้มาป่าบ้านบกครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เมื่อวานก็พวกผม ได้เห็ดประมาณ 20 ดอกเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามีแต่เห็ดดอกสวยๆครับ ที่ป่าบ้านหนองเม็กเมื่อวานก็ได้เป็นเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งเลือดครับผึ้งดำแต่ได้ไม่เยอะครับ ได้ประมาณก้นตะกร้าเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็เลยลองเสี่ยงมาป่าบ้านบกดูครับ เห็นว่ามีคนได้เห็ดผึ้งแดงครามครับเห็ดหรือเห็ดผึ้งขาเน่าเนี่ยแหละครับ ทุกคน เผื่อบ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานกับคนอื่นบ้าง ป่าบ้านหนองเม็กก็ อาทิตย์นี้แหละครับ ทุกคนผมว่าวันพุธพฤหัสมีลุ้นว่าเห็ดจะออกใหม่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเห็ดก็หายไปเลย แล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมาบ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้แต่เห็ดดอกสวยๆครับเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันครับ พวกผมก็รอลุ้นไปพร้อมทุกคนเนี่ยแหละครับ ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนก็ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวไทยกับสาวเปียด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันครับผม แล้วก็ จะได้คอยติดตามข่าวสารด้วยครับว่าเห็ดจะออกช่วงไหนตอนนี้เห็ดออกหรือเปล่าเห็ดอะไรออก ก็ถ้าเกิดติดตามพวกผมไว้ก็ ไม่พลาดแน่นอนครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาหรือเปล่า ไปกันเลยครับ โอ้ยดอกแรกแหกหมานของเราเนาะสาวเปีย
ค่ะกับเห็ดผึ้งแดงครามหรือว่าเห็ดผึ้งแดงขาเน่าเนาะบ่าวไทย
โอ้ย เปลี่ยนพิกัดครับวันนี้ เราไม่ได้เก็บเห็ดผึ้งแดงขาละขาเน่ามาตั้งนานแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะมันยังมีลูกเล็กอยู่เนาะบ่าวไทย สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยเนาะสาวเปีย
กำลังขึ้นใหม่เนาะบ่าวไทย
ขายังแน่นๆอยู่เลยครับไม่ได้ขาเน่าด้วยนะครับทุกคน
เน่าเป็นบางดอกเนาะบ่าวไทย
เมื่อกี้ขาตันเนาะสาวเปีย
เน่า ขาเน่าเป็นบางดอกค่ะ
โอ้มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน แดงเล็กครับ เห็ดแดงเล็กครับ เห็ดแดงเล็ก2ดอกครับ ห่างๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งแดงครามก็ไม่เห็นแล้วครับ ไม่หมานเท่าไหร่ครับทุกคนวันนี้ก็ เมื่อวานมีคนได้ครับบ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยลองมาล้อดูครับ ก็ เนี่ยได้เท่าที่เห็นนี่แหละครับทุกคนก็ บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะหาลายกลับบ้านแล้วครับ ว่าจะเอาไปแกงให้พ่อแม่พี่น้องดูเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ก็อาจจะหาลายกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านนะครับทุกคนเอาครับทุกคน ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ สาวเปียกำลังล้างเห็ดอยู่บ่าวไทยเพิ่ง ติดไฟเสร็จ เห็ดอืดมากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานก็ แต่เมื่อวานเราได้แต่ดอกสวยๆเนาะเห็ดผึ้ง
ค่ะแต่ว่าได้ที่ป่าบ้านหนองเม็กค่ะ
วันนี้หมายใหม่ครับ วันนี้สาวเปียกับบ่าวไทยลองไปเดินป่าบ้านบกครับ วันนี้ตอนเราไปหาเราก็เจอคนบ้านเขาเนาะสาวเปียเขา
เขาก็ไปหาค่ะแต่ว่าเห็ดน่าจะออกอยู่เนาะบ่าวไทยเพราะว่าเห็ดผึ้งแดงเราก็ได้ดอกเล็กอยู่แต่ว่า
เพราะว่าใช่ครับตรง ถ้าพวกผมเนี่ยครับถ้าไม่ได้ที่แรกเนาะสาวเปียก็น่าจะไม่ได้เห็ดเลยละครับ
เพราะว่าเขาไปหาก่อนเนาะ
ได้แกงหน่อยนึงเนี่ยนะครับ
คนบ้านเขาก็บอกเนาะว่าเมื่อวานเขาได้เป็นตะกร้าเนาะบ่าวไทย
โอ้ยเมื่อวาน พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่คนที่มาเห็ดเหมือนกันมาสองคน บ่าวไทยกับสาวเปียก็แวะจอดถามเขาว่า ได้อยู่บ่พ่อใหญ่ก็เลยก็พ่อใหญ่เขาก็ว่า เมื่อวานมีคนได้เนาะสาวเปียได้เป็นคนละตะกร้าแบบเต็มตะกร้าเลยครับตะกร้าใหญ่ พ่อใหญ่กับเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยลองมาเลาะหา เพราะว่า
แกก็
แกคนบ้านนั้นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะแกน่าจะคนบ้านนั้นแหละแกได้แค่นิดเดียวเนาะแกก็ได้ประมาณ5-6 ดอกเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ไม่รู้
คนก็ไปเยอะเนาะบ่าวไทยวันนี้
ถ้าสัก2-3 วันที่แล้วเนาะสาวเปียเราไปน่าจะได้อยู่ครับ
ป่าเราก็อากาศร้อนเนาะวันนี้บ่าวไทย
โอ้โหร้อนมากครับทุกคนวันนี้
ร้อนอบอ้าวค่ะ
บ่าวไทยกับสาวเปียนี่โอ้เดินหาจนเหงื่อท่วมเลยครับ
หาตรงไหนก็ไม่มี
หาตรงไหนก็ไม่มี
น่าจะออกแต่ออกน้อยเหมือนป่าบ้านน้องเม็กเนาะบ่าวไทยออกแค่ตรงที่ออกเนาะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดเอาจริงๆ ไปป่าบ้านหนองเม็กก็ยังจะได้กว่าเนาะสาวเปียเพราะว่า
เพราะว่าเรารู้ที่เนาะ
ใช่เพราะว่าปกติพวกผมก็หาอยู่ป่าบ้านหนองเม็กอยู่แล้วแล้วรู้ที่อยู่แล้วครับ
เรา รู้ป่ารู้ที่
ตรงนี้ไม่มีเราก็ยังไปตรงนี้ได้เนาะ
ค่ะ
วันนี้พ
ไปเดินมั่วเนาะ
อที่ว่า พอหมดที่แบบว่าเคยเก็บเนี่ยครับก็ไม่รู้ลายต่อแล้วว่าจะหาเห็ดอะไรต่อ แต่ก็มีแต่ดอกสวยๆแล้วเนาะสาวเปียเห็ดผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งขาเน่าวันนี้
ค่ะกำลังออกเนาะ
ไม่รู้จะยังไงครับ แต่ว่าอย่างรอบที่แล้วเนาะที่เรา ช่วงประมาณต้นเดือนที่แล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ประมาณต้นเดือนพฤษภาเนี่ยแหละครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไปกับยายกับตาเนาะ
ค่ะ
ไปเลาะป่าบ้านบกได้ประมาณ 4-5 วันเนี่ยแหละครับทีนี้ป่าบ้านหนองเม็กก็ออกแบบออกตูมเลย เยอะมาก
ป่าบ้านน้องเม็กก็
ก็ได้เก็บมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ค่ะ
จนช่วงเห็ดหมดเนี่ยแหละครับประมาณต้นเดือนมิถุนา
ป่าบ้านน้องเม็กตอนนี้ก็ถ้ามีคนได้ก็น่าจะเป็นเห็ดแดงก่อนเนาะ
เพราะว่าบ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้แต่ดอกสวยๆ2 วันที่ผ่านมา วันนี้ก็ไปสายแล้วครับไปป่าประมาณ 10 โมงแล้วเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกกะว่าจะไม่ไปด้วยครับ ทีนี้สาวเปียปวดท้องทีนี้สาวเปียออกมาก็สาวเปียก็เลยชวนบ่าวไทยไปก็เลยว่า ลองได้ไปเลาะดูครับทุกคน
เผื่อได้ถ่ายคลิปค่ะเผื่อได้มีคลิปลง
พอได้คลิป เวลาไม่ได้ไปถ่ายคลิปก็รู้สึกหุนหวยนะครับรู้สึกหงุดหงิด
ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะบ่าวไทย
ไม่มีลายครับ เพราะปกติบ่าวไทยกับสาวเปียก็หาเห็ดตลอด เห็ดผึ้งแดงขาลายเอ้ย เห็ดผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งขาเน่านี่รสชาติเป็นไงสาวเปีย
เขาจะหอมค่ะเขาจะมีกลิ่น ของเห็ดแต่ละเห็ดเนาะ
ขนาดแม่ที่สั่งเห็ดเราบ่อยๆเนาะสาวเปีย ยังติดใจครับ แม่สั่งเป็นเห็ดผึ้งรวมกับเห็ดดินรวมเนาะ
บางคนก็บอกว่าหวานเนาะบ่าวไทย
บางคนก็ว่าหวาน
แต่สาวเปียชอบนะคะเห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่าครับแต่ดอกนี้ขาไม่เน่านะครับ
ขาไม่เน่าค่ะ
ผู้ช่วงตอนที่เราได้เนาะสาวเปียที่ นี่ครับทุกคน
ขาเขายังไม่เน่า
สวยมากเลย
แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะเน่า
พรุ่งนี้แล้วบ่าวสาวเปีย บ่าวไทยว่าถ้าเกิด ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปหาวันนี้เนาะ เน่าพรุ่งนี้
เนาะ
ยังสวยอยู่นะครับ
น้องกำลังโดนแมลงกิน
เห็ดก็ได้นิดเดียวครับก็เลยพูดกับสาวเปียว่า มาแกงเอาให้ทุกคนดูดีกว่า เพราะเราก็ยังไม่เคยลงคลิปแกงเห็ดเลยเนาะ
ยังเลยค่ะ
ก็ลองมาทำคลิปแกงเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน
ป่าบ้านน้องมิกก็ ไม่ออกเลยเนาะบ่าวไทยเห็ดผึ้งแดง
โอ้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วครับเห็ดผึ้งแดงครามนี่ไม่ออกเลย รอบก่อนที่
ส่วนมาก
เรายังไม่ผ่านช่องเนาะโอ้ได้เก็บหมู่เดียวครับจนว่า
ช่วงนี้ช่วงที่เราเก็บมาเนี่ยจะเป็นเห็ดไอ้นี่เนาะบ่าวไทย เห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งไข่เห็ดละโงกเห็ดผึ้งแดงคามยังไม่ขึ้นให้เก็บเลยเนาะ
แต่เห็ดผึ้งดำปีนี้มันออกแบบว่า
เห็ดผึ้งดำมาออกเยอะมาก
ออกอะไรก็ไม่รู้ครับ ออกไม่หยุดไม่หย่อนสักทีออกอยู่นั่น
ออกจนรอบสุดท้ายจนตอนนี้ยังมีคนได้เนาะบ่าวไทย
จนตอนนี้ก็ยังมีคนได้นะครับ
ออกตั้งแต่นู่นออกยาวมาก
แต่บ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้แล้ว
เพราะที่เราเก็บไม่มีเนาะบ่าวไทยไม่ออก
เมื่อวานก็ไปมาครับเห็ดก็ได้นิดเดียวก็เลยว่า เว้นไว้วันหนึ่งไปหาไปลองดูป่าบ้านบกเผื่อหมาน ก็ยังดีว่า
พรุ่งนี้ก็จะไปเดินดูป่าบ้านน้องเม็กเหมือนเดิมเนาะบ่าวไทยเพื่อจะ
พรุ่งนี้ก็ไปป่าบ้านหนองเม็กเนี่ยแหละครับ นี่ถ้าเราไม่ได้เห็ดผึ้งแดงคามหมแรงนี่ก็คือจบเลย ไม่ได้เลย
เราก็เจอหลายคนอยู่นอกบ่าวไทยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ
คนมาเยอะอยู่นะครับแต่ว่า เขาก็ไม่ได้กันได้คนละนิดคนละหน่อยนะครับคนละ 4-5 ดอก แต่เมื่อวานเห็นเขาว่าคนได้เยอะมากเป็นตะกร้าตะกร้าหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคนต้องเจอแบบหมู่หนึ่งแบบเยอะมาก
เขาไม่ได้เอาตะกร้าเล็กเนาะบ่าวไทยบ้านนั้นที่สาวเปียไปหาป่าบ้านบก ไปหาทุกรอบไม่เคยเห็นเขาได้เอาตะกร้าเล็กไปเนาะ
ปกติเขาใช้ตะกร้าใหญ่กันครับนี่ครับสาวเปียล้างเสร็จแล้ว มาครับไปตัดภาพไปตอนแกง
อุ้ยไฟ
<laughs> สาวเปียเอาถ่านใส่หน่อย พอไหมในไฟแค่นี้ไม่พอหรอก
นึกว่าแต่บ่าวไทยจะเอาใส่เยอะ
แล้วบ่าวไทยก็ว่ารอให้ติดก่อนไฟ ค่อยเอาถ่านมาใส่เพิ่มก็เลย แวะไปถ่ายคลิปตอนสาวเปียล้างเห็ดก่อน นี่ครับทุกคน สาวเปียใส่น้ำมาแล้ว สาวเปียแกงเห็ดอร่อยมากเลยนะครับทุกคน มาครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนแกงเห็ด ขั้นตอนต่อไปคืออะไรสาวเปีย
ตำพริกค่ะ
เอ้าผักอีตูเอ้ยไม่ใช่เราใช้ผักอะไรนะ
ผักอีตูค่ะหรือว่าผักแมงลักเนาะ
สาวเปีย แล้วก็จะใส่ออกแบบไหม
ใส่ออบแอบลงไปแล้วค่ะ
อ๋อสาวเปียใส่ออกแบบแล้ว
ใส่ตั้งแต่ พร้อมกันกับเห็ดเลย
ที เด็ดความอร่อยเลยครับสาวเปียว่าอะไรนะออกแบบนี่อร่อยกว่านี่เนาะสาวเปีย
อร่อยกว่าผักติ้วค่ะ
อร่อยกว่าผักติ้วอีกรสชาติน้องจะเป็นไงนะ
เปรี้ยว
พอได้แกงหน่อยนึงนะครับ น่าทานมากเลยครับทุกคน
ไปก็
ทำอะไรต่อสาวเปีย ใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยเนาะบ่าวไทย
เพิ่มความนัวใช่ไหม
ค่ะ
ปลาร้านี่แล้วแต่ชอบนะครับ <laughs> ว่าชอบสาขาไหนชอบสังกัดไหนไม่ได้บังคับ
ใส่น้ำปลาไปนิดหนึ่ง
ใครว่าน้ำปลาร้าสำนักไหนอร่อยก็ใช้สำนักนั้นแหละครับ
ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงนัว
ผงนัวครับยิ่งเติมยิ่งนัวชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าผงนัว
เราก็รอให้เห็ดสุกค่ะค่อยใส่ผักแมงลักเนาะ
เริ่มเข้าที่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
อันนี้ใบอะไร
ใบแมงลักค่ะหรือว่าผักอีตู่เนาะ
ใบแมงลักช่วยเพิ่มอะไรสาวเปีย
หอมค่ะช่วยเพิ่มความหอม
หอมหอมอย่างเดียวเลย
ค่ะ
หอมและแซ่บนัวครับ อ้าวครับทุกคนสาวเปียว่าเสร็จแล้ว มาครับ โอ้ยกลิ่นหอมทะลุจอไหมครับทุกคน บ่าวไทยหอมมาก หอมมากนะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็ทำการตักใส่ชามที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ ได้กลิ่นหอมไหมครับทุกคน หอมละสิผมรู้หอมทะลุจอเลยแหละ
เห็ดผึ้งแดงเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
แกงน้อยๆเนาะพอหายอยากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แกงเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ
สาวเปียยังไม่ได้กินเลยนะคะเห็ดผึ้งแดงค่ะ ชอบไหม
แกงเยอะไปก็ไม่ดีครับเบื่อ อีกดอกนึงสาวเปียเห็ดแดงหรือเปล่า
อ๋อ
ทุกคน น่าทานมากครับ เดี๋ยวสาวเปียกับบ่าวไทยก็จะขอตัวไปกินข้าวแล้วครับ เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ